เอาล่ะค่ะ ห่างหายกันไปหลายวันทิ้งช่วงนะคะ ปล่อยให้เขาโต จากครั้งสุดท้ายที่เราอัปเดตวิดีโอไปก็คือ สิบสี่ วันหลังจากเพาะเมล็ดนะคะ วันนี้เป็นวันที่ สิบเจ็ด แล้วที่เราบ่มเมล็ดฟิโลมะละกอนะคะ ก็คือก็จะได้ขนาดต้นประมาณเท่านี้นะคะ ก็คือทางร้านก็จะเริ่มเปิดกล่องให้เขา เอ่อ โตได้ได้รับแสงแล้ว สังเกตดูนะคะ ต้นเขาก็จะไม่ค่อยสูงมากๆ ก็จะ เอ่อ ก็จะอยู่ในระดับประมาณนี้ เราก็จะเห็นว่าขอบใบก็มีช้ำน้ำนิดหน่อย อาจจะเป็นเพราะว่ามัน แฉะเกินไป แต่ว่าอันนี้ของทางร้านเราจะไว้ในโรงเรือนแสงประมาณนี้เลยนะคะ อยู่รวมกับมอนสเตอร่าของทางร้านเราเลยค่ะ ทีนี้มันก็ยังมีเมล็ดที่เขายังไม่งอก ไม่ต้องตกใจนะคะ ปล่อยไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆ นี่ค่ะ ก็จะมี มีทั้งเตรียมงอก มีทั้งมีเสียหายบ้างเล็กน้อย แต่ว่าอยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่ทางร้านรับได้นะคะ เดี๋ยวก็จะเปิดกล่องให้เขา โตขึ้น ทีนี้มีเพื่อนๆ inbox มาถาม หลายท่านเลยนะคะว่า ย้ายได้หรือยัง ไซส์นี้ ขณะนี้เริ่มย้ายได้หรือยัง ถ้าเป็นคนที่เคยย้ายไม้เล็กๆ มีความชำนาญในการย้ายเนี่ย อ่า ร้านก็คิดว่า สามารถย้ายได้นะคะ แต่ว่า ก็ต้องอบต่อนิดนึงเพื่อความปลอดภัย แต่ว่าอีกครั้งหนึ่งก็คือเราสามารถปล่อยให้เขาโตขึ้นไปกว่านี้ก่อนนะคะ ให้ต้นใบจริงเนี่ยเขาออกมาก่อนที่เราเห็นอยู่เนี่ย เขาเรียกว่าใบเลี้ยงนะคะ ซึ่งถ้าเราย้ายตอนเนี้ย ก็ค่อนข้างเสี่ยงนิดนึง แล้วก็ต้องอบต่อ วัสดุปลูกสำหรับในการย้าย เบื้องต้นเนี่ยทางร้านก็จะ ชอบที่จะรองก้นด้วยมะพร้าวสับ นะคะ แล้วก็ถ้ายังต้นเล็กอยู่เนี่ยก็ยังต้องเป็นวัสดุที่ อุ้มน้ำได้ดี เราจะไม่ระบุไปว่าอะไรดีกว่าอะไร แต่เราเน้นว่า ควรจะใช้อะไรในระยะนั้นๆนะคะ เพราะว่าในแต่ละพื้นที่ในแต่ละคนในแต่ละท่านมีอุปกรณ์มีวัสดุที่ไม่เหมือนกัน พิจารณาใช้ตามความเหมาะสมและสิ่งที่เรามีได้นะคะ นี่ค่ะ สิบเจ็ด วันกับการบ่มเมล็ด ทางร้านเลือกที่จะยังไม่ย้ายนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเก็บไว้ย้ายให้ เอ่อ เพื่อนๆได้ดูไปพร้อมๆกันนะคะ ก็เดี๋ยว อาจจะเว้นช่วงของการอัปเดตวิดีโอการเจริญเติบโตเนี่ย เป็นสัปดาห์ละครั้งนะคะ เพราะว่าถ้ามาดูทุกวันแล้วก็พูดคุยกันเกี่ยวกับระยะ อาจจะโตขึ้นไม่เยอะ หรือว่าวันไหนเรามีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนเนี่ย ก็จะมาอัปเดตให้ฟัง กันทันทีนะคะ ขออนุญาตซูมให้เพื่อนๆเห็นชัดๆนะคะ ต้นน้อยๆกำลังออกมานะคะ แล้วก็บางครั้งเราก็จะเห็น ปุยๆแถวแถวโคนเขา อันนั้นไม่ใช่รานะคะ แต่ที่เป็นราเนี่ยก็มี ไม่ใช่ไม่มี ทางร้านเพาะเองบางทีก็จะขึ้นรานี่ค่ะ ก็อยู่ตรงนั้น เม็ดนี้เคยเอาลงไปชุบยาลาแล้ว แต่ก็ ไม่น่าจะไม่รอดค่ะ น่าจะเสียหาย วัสดุปลูกที่ใช้นะคะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ของเราวันนี้ในครั้งนี้เราใช้พีทมอสค่ะ เพราะว่าปกติแล้วเราจะชอบใช้ ขลุ่ยมะพร้าวแช่น้ำ ก่อนใช้ขลุ่ยมะพร้าวเนี่ย เราก็จะบีบเหมือนคั้นกะทิค่ะ บีบน้ำที่เราแช่ไว้เนี่ยออก แล้วก็มาใส่กล่องใสๆแบบนี้ แล้วก็สเปรย์น้ำให้เต็ม เวลาปลูกนะคะ เวลาเราบ่มเราจะเรียงเมล็ดลงไป โดยที่ไม่ต้องกลบเมล็ดนะคะ ไม่ต้องกลบเมล็ด เพื่อที่เราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของเขาในแต่ละ ระยะ ในแต่ละขั้นตอน ในแต่ละความเปลี่ยนแปลงสำหรับตอนนี้เราต้องอยู่บ้านกันเยอะขึ้นใช่ไหมคะ ไม่มีอะไรทำเรามาดูต้นไม้เราดีกว่า ดูการเจริญเติบโตในแต่ละวันของเขานะคะ เป็นการผ่อนคลายไปอีกทางหนึ่ง แล้วยังไงเพื่อนๆมีคำถามหรือมีคำแนะนำหรือว่าอยากให้ทางร้านเนี่ย ช่วย นำเสนอเรื่องใดก็ติดต่อหรือว่าทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีค่ะ และอย่าลืมนะคะ ซื้อเมล็ดพันธุ์มีคุณภาพเปอร์เซ็นต์งอกสูง อย่าลืมที่เพจ Thai Panmai ค่ะ ฝาก follow เอ่อช่องโกมีเฮด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ